และที่เห็นอยู่นี่นะคะคือพระราชวังจันทร์ พระราชวังจันทร์เป็นพระราชวังโบราณที่ติดกับริมแม่น้ำน่านฝั่งตะวันตก และทางทิศเหนือของเมืองพิษณุโลก สิ่งที่สำคัญของพระราชวังจันทร์นะคะ เป็นที่พระราชสมภพของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช และเป็นที่ประทับของพระองค์เมื่อดำรงตำแหน่งพระมหาอุปราช ต่อมานะคะ กรมศิลปากรได้กำหนดขอบเขตโบราณสถานเมื่อพุทธศักราช 2537 และสิ่งที่สำคัญของพระราชวังจันทร์นะคะ ก็คือศูนย์ประวัติศาสตร์พระราชวังจันทร์ โดยภายในอาคารนะคะ จะจัดแสดงเนื้อหาเกี่ยวกับพระราชวังจันทร์ เมืองพิษณุโลก และพระราชประวัติของพระนเรศวรค่ะ และนี่นะคะคือศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ซึ่งตั้งอยู่ในพระราชวังจันทร์ ซึ่งในอดีตนะคะ ตั้งอยู่ในโรงเรียนพิษณุโลกพิทยาคม ตัวศาลนะคะเป็นศาลาทรงไทยตีมุก พระรูปของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะคะ มีขนาดเท่าองค์จริงประทับนั่ง พระหัตถ์ทรงสุวรรณคิงคารหลั่งน้ำในอิริยาบถประกาศอิสรภาพที่เมืองแคง ทรงสร้างโดยศิลปากรนะคะ เมื่อพุทธศักราช 2404 นะคะ และในวันที่ 25 มกราคมของทุกปีนะคะ จะมีการสักการะพระบรมรูปค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงวัดวิหารทองแล้วนะคะ สันนิษฐานว่าวัดนี้น่าจะก่อตั้งมาก่อนสมัยพระนเรศวรค่ะ แล้วด้านหลังของเราก็จะเป็นเจดีย์ประธานนะคะ ซึ่ง ยอดของเจดีย์ประธานทลายลงมาแล้วค่ะ ตอนนี้ก็เหลือแต่ฐานนะคะ ฐานนี้ก็จะเป็นรูปแบบของเจดีย์ทรงกลางนะคะ และด้านหน้าของ เจดีย์นี้ก็จะมีอาคารใหญ่ สองข้างนี้นะคะ ซึ่งตอนนี้ก็เหลือแต่เสาศิลาแล้วค่ะ
วัดต่อไปนะคะก็จะเป็นวัดศรีสุคตค่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเลยนะคะ โดยสันนิษฐานแล้วนะคะ คาดว่าวัดศรีสุคตเนี่ยน่าจะมีมาก่อนสมัยสมเด็จพระนเรศวรมหาราชค่ะ โดยพิจารณาจากฐานเจดีย์นะคะ ซึ่งประดิษฐานพระปางมารศรีวิชัย ภายในบริเวณจรานำซุ้มค่ะ อยู่ระหว่างกึ่งกลางของทั้งสี่ด้านค่ะ แล้วก็รวมทั้ง แถวพระสาวกยืนพนมมือตรงฐานรอบเจดีย์จรานำซุ้มนะคะ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของศิลปะสมัยสุโขทัย
นี่ก็จะเป็นวัดโพธิ์ทองนะคะ วัดโพธิ์ทองนะคะ สันนิษฐานว่าน่าจะมีมาก่อนสมัยสมเด็จพระนเรศวรมหาราชค่ะ โดยเจดีย์ประธานของวัดแห่งนี้นะคะ เหลือเพียงร่องรอยส่วนฐาน ซึ่งผ่านการบูรณะโดยกรมศิลปากรค่ะ แล้วก็ ฐานของเจดีย์นะคะ สันนิษฐานว่าจะเป็นเจดีย์ทรง พุ่มข้าวบิณฑ์ และเจดีย์ย่อทรงดอกบัวตูมค่ะ อันเป็นหลักฐานที่เชื่อมโยงระหว่างเมืองพิษณุโลก และก็ราชธานีสุโขทัยค่ะ